แต่หัวค่ำวิ่งเข้าวิ่งออกสี่กิโลแล้ว หายอัมพาตจะแดกปีนี้มั้งเนี่ย ห่อนี้กินแล้วเป็นใบห่อนี้กินแล้วหายใบยาแม่ชีดีแท้ๆ
เป็นไง
พระองค์เคยบอกว่า
เออ
ถ้างานสำเร็จจะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
หม่อมฉันไปพบไอ้คนร้าย มันเป็นชู้จริง แล้วมันก็ทำให้ตะกองดาวเป็นใบ้
จริงหรือเปล่า
มันมียาใบ้กับยาแก้มันเป็นน้ำมันตะลิกติ๊กและน้ำมันตะล็อกต๊อก
อืม
มันเป็นลูกศิษย์ยายชี
ยายชีวัดไหนวะ
ไม่รู้วัดไหนหม่อมฉันน่ะเป็นคนที่ฉลาด
เออ
ขโมยมาหมดเลยทั้งสองห่อ
ไหนวะ
มอบห่อนี้น้ำมันตะลิกติ๊กกินแล้วเป็นใบ้
เออ
ห่อนี้น้ำมันตะล็อกต๊อกกินแล้วหายใบ้ ยาแม่ชีดีแท้ๆตะกองดาวเสวยพูดได้แล้วจะได้ พูดความจริง
เออมันเก่งนะโอ้โห มึงนี่กูน่าภาคภูมิใจกับมึงมากเลยว่ะไอ้มองแย่เป็นทหารเอกเกิดไม่ได้
หายมือหยิบอะไรไม่ถูกเลย ดีใจจนหยิบ ยาเยอะหล่นไปหมดหมดเลย มึงบอกลิเกข้างในโรงก็ต้มตักข้าวต้มให้กูสักถ้วยนะ ที่หายไม่ได้ไม่มีเวลาแดกหาเลย
เอ๊ะอย่าเพิ่งไอ้มองแย่
ให้ตะกองดาวเสวยสิเสวยเสวยเลยเสวยเลย
ไม่ใช่และไอ้ไอ้ยาที่มันทำให้หายใบมันซองไหนวะ
อ้าว แล้วบอกเอายาไปปนกันทำไมเล่า
ต่อยบ้ากูมีมือเดียวเนี่ย
โอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
โอ้ยตายแล้ว
โมงเอายาสองห่อไปรวมกันหมดเลยไม่รู้ห่อไหนใบห่อไหนไม่ใบ
ไม่รู้เลย
โอ้เล่นลิเกโง่จริงไอ้เฮียจะตกนะ
เอ้ย คุณเจ้าเนี่ย
ฮะเหรอ โอ้ยเอายาไปปนกันหมดแล้ว
ไอ้มองแย
ไอ้ยังอะ
มึงรักกูไหม
รักมากพี่ค่ะ
มึงลองกินยาสักห่อนึงสิวะ
พูดบ้าๆ
ทำไมล่ะ
ให้ไปขโมยยามาไม่พอให้เราให้เราลองยาผมฉันเป็นหนูลองยาถ้าเกิดกินแล้วตายไปว่าไงล่ะ
ไม่ตายหรอกไอ้ยาพวกเนี้ยกินเต็มที่แค่เป็นใบ
ก็เป็นใบ้อะสิเป็นใบ้แล้วจะไปทะเลาะกับใครได้ล่ะ
เออ นี่ถ้าเกิดเป็นใบเนี่ยยาอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยที่รักษาตะกองดาวหายแล้วก็รักษามึงอีกรอบหนึ่งไง
มันมีสองห่อนะ
มีสองห่อมึงจะไปยากอะไรล่ะ
ถ้ากินห่อใดห่อหนึ่งใบ
เออ
ห่อหนึ่งรักษา
อ่า
คงต้องให้รางวัลผมฉันนะ
กูให้ทุกอย่างเลยมึงอยากได้อะไรกูให้ทุกอย่างเลย
ไปส่งกูที่บ้านเลยนะคืนนี้
โอ้ยเดี๋ยวคิดก่อน
บอกเขาก่อน
แม่รถมาเหรอ
พรุ่งนี้กลับตายด้วย
ทำไมไม่เอารถมา
ลองลองความเชื่อพระองค์ดูห่อนี้ใช่ไหม
นั่นแล้วแต่เลยจะเอาห่อไหนเอาเลย
เฮียแม่งจำไม่ได้ห่อโน้นดีกว่าห่อโน้นเนี่ย
ดูให้ดีดูให้ดี
ใจคอไม่ค่อยจะดีเลยใบหรือไม่ใบก็ไม่รู้เสียวจังเลยถ้าฉันเป็นใบเนี่ยทำยังไงเนี่ยฉันจะด่ากับเมียฉันที่ไหนเอาเสียงที่ไหนไปด่ากับมันเอาห่อเก่าดีกว่าวะ
โอ้เรื่องมากจริงๆเชียว
เรื่องมากจริง
อืม
แล้วเสียงสัตว์เนื้ออธิษฐาน
เฮ้ย
เอ้ย
ถูกแล้ว
อธิษฐานด้วยทันใด
มึงจะเล่นมุก
ยาจะดีหรือยาจะลา
นี่ลืมหรือว่าเล่นไวเนี่ย
ลองดูลองดูลองดู อ่ากินนิดเดียวกินนิดเดียวกินนิดเดียว เฮ้ย
ทดสอบดูก่อน
เป็นไง ฮะ
พระองค์เดี๋ยวจะได้รักษาอย่างแน่นอนไม่ใช่ครับ
เฮ้ยไหนลองพูดสิ
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าที่ทำเองนะกองยาววันนี้ไม่หาย
ก็จะพอ
กินให้หมดเลยกินเลยกินกินเลยน้องกินเลยกินเลย
พอ
เออ กินให้หมดกินให้หมด
ฮะ ไปนะ
เออ
ฮะ
โอ้ยนี่พี่เกี่ยวของต่ำหมดเลยเนี่ยเฮ้ยน้องกูแล้ว เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เอาไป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 
เฮ้ย
นะ เอาไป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 
โอ้ ไอ้ไอ้มงแย่ ระยะที่เอามาให้อันไหน ของจริงเนี่ย ของเราน้องพี่
เออขอ ขอขอได้ชักก้ามฉันได้กองดาวหายแล้วยังไงพี่
ของเราน้องพี่ ไอ้โย่ น้องกูหายแล้วเรา
บ๊ายบาย
น้องกูหายแล้วเว้ย เออ
จ้า จ้าจ้าไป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 หาละ
เออน้องกูหายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
หาแล้วจะไม่ไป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 หาละ
อ่า
จ้าจ้า
ก็ตอนแรกนึกว่าไม่หายก็เลยทิ้งไปแล้ว
จ้าจ้า
ทิ้งไปนู่นเลย
โหยกูลืมเลยไอ้มองแย
จ้าเด็ดไปแล้ว
ตอนแรกก็นึกว่าไม่หายพอกินแล้วไม่หายก็เลยทิ้งไปเลย
ทิ้งอยู่ไหนทิ้งอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ยาต้นตีน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่หรือเปล่าเนี่ย
อาจารย์
มันบอกพระองค์มีเชื้อจีนพี่ค่ะ
จะดู จะ ดิบดอนเนี่ย
แม่ครับแม่ครับหยิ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 บให้หน่อยหยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อย
หนูดิบจะจะจะ
เจ้าเขาไม่รู้
จะ
ยามันออกฤทธิ์ช้า
อ่ะหยิบให้หน่อย
จะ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 เป็นเรื่องที่หมาหรือเปล่าวะ อาจารย์
ไม่มี
นี่มันจะด่าจะไปแล้วจะด่ามันบอกบอกเป็นที่ด่า
ยามันออกฤทธิ์ช้าขอโทษทีนะ
เฮ้ย ยังเหลือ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  นิดนึงเหลือนิดนึงเหลือนิดนึง
อ๋อยังมีอีกนิดนึง
เออ
ติดก้นๆติดก้นๆเหมือนยาทำใจใช่ไหม
โอ้โห
เฮ้ยดูนี่
มึงนี่
เฮ้ยโอ้โหเลียขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่าน่าเกลียดมาก
เลียไม่น่ามีมีชู้เลย
มันมีเหลืองๆอะไรด้วยไม่รู้อะ
ลิ้นดีอย่างนี้เมียมีชู้ได้ไงวะ
เป็นคนคุยเก่ง
ไหนลองพูดสิลองพูดสิ
มันยามันมีก้นๆเมื่อกี้
พูดสิ
ป้าจ๋าแม่จ๋า
เฮ้ย
พอพอพอ
เฮ้ย
พอพอจะได้
พอจะได้พอจะได้ไหนลองพูดใหม่สิพูดใหม่สิ
ยามน้อยยามเหลือน้อย
อ่าคุณคุณคุณพ่อแม่
เฮ้ยไหนลองท่อง
นี่ค่อยๆคลาย
กอไก่กอไก่ดิกอไก่
ขอไก่ขอไข่
ขอขวดคอควาย
ก็ไก่ก็ไข่ก็ขวดคอควาย
เฮ้ย
ควายก็ควาย
คอควายสิคอควาย
คอควาย
ควาย
ขอควาย
คอควาย
โอ้โถไอ้พูดไม่ชัดแล้วงั้นนับเลขดิ
ก็ไก่ก็ไก่ก็ขวดคอควาย
เออนับนับเลขหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
หนึ่งสอง
สาม
สาม
สี่ห้า
สี่ห้า
เฮ้ย ไม่ใช่ดิสี่ห้า
สี่สี่ห้า
นับ นับ
นับ
หนึ่ง
นับหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ห้า
สี่ห้า
เฮ้ย ไม่ใช่
นับหนึ่ง
หนึ่งสอง
สี่ห้า
สองสาม
สาม
เออ
สี่ห้า
สี่ สี่ห้า
สี่ห้าแสบจมูกแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามสี่ห้าหนึ่ง
นับสี่ห้าไม่ได้
กินขนมอร่อยไหม
ฮะ
ขอตังค์สักร้อยสิ ขอพูดได้แล้วพี่ค่ะผมฉันพูดได้
โอ๊ย
แต่กองดาวเป็นผู้บริสุทธิ์สุมายาคบชู้เสียแล้วพระเจ้าข้า
จริงพี่ครับเสด็จพี่
เอาล่ะน้องพี่ตอนนี้พี่เชื่อน้องแล้วเดี๋ยวพี่เนี่ยจะตามสามกสุมายาอีกครั้งหนึ่ง ไปพักผ่อนก่อนน้องพี่
กับท่านทุลาพี่ครับ
โอ้
สาสางไปเป็นเรื่องๆแล้ว
คนเรารู้จักหน้าไม่รู้จักใจ
เออ
สิ่งใดก็แล้วแต่ ไว้ใจทางวางใจคนจนใจเอง
ใช่
แล้วอังสุมา
ฮะ
อังสุมากำลังมาพะยะค่ะ
กำลังมาเหรอ
กำลังเดินทางมา
เฮ้ยแล้วจับตัวจันทิมามาได้ไหมวะ
จับได้พะยะค่ะ
เหรอ
ขอเดชะพระเจ้ากับพระองค์ท่าน
ว่าไงอังสุมา
บัดเดี๋ยวนี้ เกล้าหม่อมฉันอังสุมาได้จับตัว พระองค์ท่านจันจันทิมาได้แล้วพระเจ้าค่ะ
จับ
เอาล่ะในเมื่อมึงจับไอ้โอรสจันทิมามาได้รีบนำมันเข้าเฝ้าเดี๋ยวนี้
เฮ้ยช้าก่อน เฮ้ย มึงนี่ไปบ้ายุตามมัน นี่กูเป็นเจ้านะเนี่ย
เอ้าแล้ว
นี่สั่งจงเดชอะไรของมึงเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยฮะ
พระองค์ท่านเป็นอะไรพระเจ้าค่ะ
ฮะ
มึงเห็นไหมแขนกูเนี่ย
แขนด้วน
เออ
ก็เรียกมันเข้ามาสิ
เรียกเขามาอะไรกูอาย
ผมไม่น่าอายเลยทำไง
โธ่ ไอ้ ไอ้มองแย
เนี่ยค่ะ
มึงรักกูไหม
ผายถามทั้งคืนเลยก็รักพระองค์ไม่รักจะมาเล่นลิเกเลยธรรมดามันอยู่บ้านแล้วแก่ปานเนี้ย
เอาแขนให้กูข้างนึงนะวะ
บ้า โอ้โหจะมาขอแขนแล้วเอาแขนผมฉันไปแล้วเอาจะมือที่ไหนเล่นไพ่เหรอฮะ
ไม่ใช่คือไม่ได้ให้ตัดแขนมึงมาไว้ที่มึงที่แขนกูคือแบบเหมือนเราเป็นคนคนเดียวกันน่ะ มานั่งข้างหลังกูอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้ตัดแขน
ไม่ได้ตัดแขน
ไปอยู่ข้างหลังและยื่นแขนออกมา
อ่า อ่า มันตุมา ไหนเจ้าลองช่วยดูซิว่ามันเหมือนไหม
เจ้าค่ะ อ่าเดี๋ยวก้าหม่อมฉันช่วยดูให้พระเจ้าค่ะ
อ่าเอ้ยวาสนาดีนะได้ขึ้นนั่งบนบัลลังก์
นี่กูอนุญาตเลยกูให้เกียรติมึงขึ้นมานั่งเลยเนี่ย
โอ้พระองค์บอกฉันเกิดมาท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยนั่งบัลลังก์เลยเจ้าพระคุณเอ๋ย
ยื่นแขนมา
ยื่นแขนนี่ไงยื่นแขนเข้าไป
ยื่นแขนมา
พอได้พระเจ้าค่ะพระองค์
ยื่นมือมาสิมืออะ
มือมือ
มือดิ อ๋อนี่มือมึงเหรอเนี่ย หมายกูนึกว่า ไม้ ไม้ หัวสากเหลือเกินมือมึง
ดูที่มือข้ากับมือเจ้า เหมือนกันไหม เออ เราต้องทำให้เหมือนเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
ได้ได้ได้ ได้พระเจ้าค่ะพระองค์เหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหมเออ
เออมือกูเป็นมือเหมือนเทวดาของมึงนี่เหมือนพวกมือเปรตอ่ะ
ที่ผาจะตบหน้าเลย
เนี่ย เอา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 ดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
อะไรลองดูลองดู
เดี๋ยวคือ พอมาเนี่ย จันที่มาเราต้องซ้อมกันก่อนไงซ้อมกันให้เข้ากันก่อน เอาสักสี่ห้าท่าเดี๋ยวอังสุมาดูนะ
พระจะเป็นคนดูให้พระเจ้า
ท่าที่หนึ่งนี่ เดี๋ยวพอจันจันที่มาเข้ามาเฝ้า นั่งก้มหน้ากูสั่งให้เงยหน้าขึ้น กูจะมอง มึงต้องเอามือแบบตั้งปกตั้งหน้าปกตรงตรงหัวคิ้วหน่อยลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
อ๋ออ๋องี้มองใช่ไหม
เออมอง
นี่คือท่ามอง
มองมอง
เออมองเออใส่
มองมองเดี๋ยวเดี๋ยวถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อร้อนชิบหายเลย
มึงนี่เรื่องมากเลยเป็นลิเกที่เรื่องมากเหลือเกิน
กูแก่แล้วก็อย่างนี้แหละ เอามือ
มองมอง
ในเมื่อมองแล้ว
มองแล้ว พอกูมองแล้วกูจะใส่อะไรให้มันดูเก๋ๆหน่อยแบบ ให้แบบมันจำมันจับไม่ได้ไงเข้าใจไหม เออพอเงยหน้ามาเห็นหน้า รู้สึกชอบ เหมือนในภาพที่สเก็ตออกมาเหมือนในความฝันเชยชม เอาเอามือมึงมานี่ไว้ตรงปาก จีบจีบตรงปากจีบตรงปาก จีบเออแล้วก็ชม
ชม อ่าใช่
ชมสายสายให้มันดูเก๋ๆหน่อยนะ
อ๋อพอมองแล้ว
มองแล้ว
ก็ชมอ๋อบทบทบาทลิเกชม
แล้วก็ชม อ่าใช่
พอชมเสร็จแล้ว
พอชมเสร็จแล้ว เห็นหน้า เกิดรักขึ้นมา
กดรักเลยเลย
เกิดรักเลย รักเลยเอามือนี่มากอดที่อกกูอย่างนี้ให้มันแบบว่า
อ๋อแสดงความรัก
แสดงความรัก
โอ้จันทิมาข้าพเจ้าเนี่ยเห็นหน้าเจ้าแล้วชมแล้วก็เกิดความรักเอามือมาเออเออรัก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 เออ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 เข้าท่าไว้เข้าท่าไว้เข้าท่าไว้เพิ่มเงินเดือนเลยนะเพิ่มเงินเดือนกันนะเพิ่ม
ได้ได้พระเจ้าค่ะพระองค์
ได้เออเพิ่มอยู่แล้ว
เงินเดือน
พอรักเสร็จนะ นึกขึ้นได้สิ มันมาทำให้กูพิการและกูผิดหวังในความฝันอีกนี่โมโหแล้ว โมโหแล้ว เอามือมึงนี่ตบหน้ากู
ตกตกใช่ไหม
ตบเลยตบเลยโอ๊ย ไอ้ไอ้มองแย่ มึงตบเบาๆสิ
เหมือนจริงมากเลยพระองค์
ก็พระองค์ให้ตกอ่ะ
ก็มันตบมึงแบบ ลงแรงแบบทำให้มันดูแรงๆแต่คือลงเบาๆอ่ะมึงเข้าใจไหมเนี่ย
อ๋อตบแบบไม่ให้เจ็บอย่างนั้นนะเงื้อแรงๆอุ้ยกูแค้นใจโมโหนะ
เออ แขนใจมากโมโห
ตบ
ตบ โอเค อ่าโอเค พอตบเสร็จปุ๊บ มันเกิดความแค้นมันยังไม่หาย มันความโมโหแบบหนักหนาสาหัสแล้ว
โมโหใหญ่เลย
ท่านี้สำคัญนะมึงจำไว้นะท่านี้สำคัญเลยนะต้องขยี้
มือผมฉันกับมือพระองค์ ขยี้ อ๋อเอามือขยี้กันขยี้แล้วกระทืบเท้าฉีก แสดงว่าโมโห
แสดงว่าโมโหมากแล้ว
พอเอามือขยี้กันแล้วเอามาดมดูสักหน่อยไหม เหม็นมากเลย
มึงเป็นขี้เดือน
มันได้เป็นขี้เลื้อนบ้า
อังสุมา
แทนก้าของฉันไปตามมาเลยนะพระเจ้า
ไปตามมาเลย อืมจำแถวนี้
ตามแล้ว
รู้ป่ะ โอเค นั่งให้ดีนั่งให้ดี
ให้มันมาอย่างวะ
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
อยู่ที่สิ มีเสือกโผล่หน้าไปละ นางนางอยู่นู้นนางนางอยู่นู้นตรงนู้นไอ้บ้า
พระองค์ประทับได้เลยพระเจ้า
เอานางไปอยู่ทางนู้น
อ๋อนะอ๋อ
อันนางอยู่นู้นสมัยก่อนกูเล่นนางอยู่ทางโน้นไอชิบหาย
อ๋อโอเค
อยู่ห่างๆอยู่ห่างเอาไปห่างๆเดี๋ยวจับได้ไปอยู่ตรงโน้นนั่นโน่เอานางไปไว้ตรงโน้นเอานางไปไว้ตรงโน้น แล้วโน่มาอยู่ตรงนี้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดินเหยียบตีนกันชิบหายไปปวดหมดเลยไอ้เกอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆอยู่ใกล้เดี๋ยวมันจับได้ว่าเราด้วน
เรื่องมากแล้วกัน อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
มึงนี่ความรู้ท่วมหัวนะเอาเอาตัวไม่รอดชีวิตมึงนะ
โอ้โธ่ ไอ้เหี้ยพูดมากเดี๋ยวงานหน้าไม่มานะ
โอ้ยขอโทษ
ธรรมดากูจะบวชพระอยู่แล้ว กูจะเป็นเจ้าอารวาสวัดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จันที่มา เฮ้ย กูคนเดียวดิกูคนเดียวสิ
ไม่ต้องเห็นไหม
มึงมึงไม่ต้องไม่ต้องยังไม่เฉยทำบทเฉย
ต้องบอกดิ
เออได้ได้ จันที่มา เงยหน้าขึ้นได้
ถวายบังคมเพคะ
กูมองละกูมองละกูมองละ
มองดู
ไอ้ห่านี่ กูร้องกูร้องไม่ใช่มึง
ตบกูทำไมล่ะ
เอากูกูต้องร้องสิไม่ใช่มึงร้องเนี่ย
เหรอ
เออ
ไม่บอกว่าใครร้องก่อนร้องหลัง
เออกูร้องกูร้องกูร้อง เอาแต่แขนเสียงไม่ต้อง
เหรอ
เออ
จิบหายกูก็นึกอยากจะร้องมึงสิลิเกดึกๆอย่างเงี้ยเงียบๆเงี้ย
อืม เออ พระเฝ้ามองจันทิมา พาเพลินชม ชมแล้วชมแล้ว ช่างสวยสม มองเจ้า นึกพอใจ